สวัสดีเนาะตอนนี้ก็อยู่กับเองในช่องวันว่างๆของครอบครัวเราเนาะตอนนี้เองก็ ยังไม่ได้กินข้าวเนาะตอนเช้าเองก็จะสั่ง Grabfood เนาะ ก็จะสั่งกับข้าวใน Grabfood เนาะแรกเองก็จะกดเข้าแอป Grabfood เลยเนาะ ตอนนี้เองก็จะกดเข้า Grab Grabfood เนาะ นะ เองดูไว้ก็คือเองจะ ลองสั่งซอยจุเนาะ อยู่ใน Grabfood ดูว่ามันจะเป็นยังไง กับข้าว อันนี้ซอยจุ ซอยจิ้มซอยจิ้มจุ เองจะลองสั่งซอยจุดูนี่อันนี้หกสิบบาท แต่ไม่รู้นะว่า ทำไมมันต้องมีแบบไข่เจียวอะไรด้วย มันใช่ซอยจุที่เองกินหรือเปล่า เองก็จะสั่งซอยจุเนาะ แล้วก็ แล้วก็เป็น เมนูโปรโมชั่นเนาะ อีกเมนูหนึ่งเองก็จะสั่งเป็น เป็นกะเพราดีกว่า เป็นกะเพราปลาหมึกเนาะราดข้าวเนาะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็รายการนี้ก็ ร้อยสามสิบห้าบาทรวมค่าจัดส่งก็ประมาณร้อยห้าสิบเนาะดู โอเค สั่งกันเลย ข้ามเนาะ ตอนนี้เองก็ได้สั่งเป็นที่เรียบร้อยเนาะเองก็ รอแค่ พี่พนักงานเขามาส่งเองเนาะ ดูเขายืนยันคำสั่งเนาะ โอเค ระหว่างที่เองรอเนาะรอ GrabFood มาส่งเนาะเองก็จะทำงานก่อนเนาะเพราะว่าเองจะปั่นผ้าก่อนเนาะเองก็ได้ปั่นผ้าไว้เองก็จะซักผ้า หมุดมันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ <laughs>
ร้อยห้าสิบครับ
ป่ะ ครับร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ นี้ร้อยหกสิบ ครับ ครับผม ขอบคุณครับ ก็ได้ อาหารมาที่เรียบร้อยเนาะเองก็จะไปแกะดูก็คือที่ เป็น นี่กะเพราปลาหมึกเนาะ จาก Grabfood เนาะ ของที่สองก็น่าจะเป็นซอยจุเพราะว่า เห็นผักเนาะ ดูกล่องที่สอง ว้าวทุกคน กล่องที่สองนี่มันเป็นซอยจุเนาะพร้อมกับ น้ำจิ้มเนาะ รสเด็ด ดู เนื้อแดงแดงดีสด มาดูกล่องที่สามกล่องที่สามจะเป็นไข่เจียวเนาะ นี่ข้าวไข่เจียว สรุปว่าเนาะทุกคนเนาะน่าอร่อยทุกเมนูเนาะทั้งสามอย่างที่เองสั่งมาเนาะเพราะว่า เนื้อนี่มันก็สดอยู่เนาะ คนเนาะตอนแรกเองก็จะมาลองกินซอยจุกันเลยเนาะ ดู เขาให้น้ำจิ้มมาด้วย ดู น้ำจิ้มเนื้อแดงๆเนาะ เองก็ จะราดน้ำจิ้มลงในซอยจุเลย นี่ อันนี้ก็คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้ม แจ่วขมเนาะ นี่ก็จะราดลงไป นี่ น่าอร่อยกันเนาะทุกคนเนาะ กะ ดู นี่จาก Grabfood เนาะ กะขออภัยเนาะสำหรับคนที่แบบบ่กินดิบเนาะ อ่ะเริ่มกินกันเลย ใส่มือเลยเนาะ อืม
I love you.
อร่อย อืม ใบนางเนาะ
Oh no!
ใบนาง อืม อร่อย วันนี้ก็ขอเป็นกรอบหนึ่งวัน อืมตอนนี้แดงเลยจิ้มน้ำจิ้ม จ้ะสีเนื้อกันแบบสดๆกันมากเลยทุกคนดู ดู นี่สีเนื้อแดงๆเลย อืม อร่อยมาก ไม่เข้าเนื้อไม่เข้า หวานเนื้อหวาน เป็นเนื้อที่แบบ สดสดมาก ไม่ต่างกันจากที่แบบเนื้อที่แบบ สั่งจากร้านเลย อืม อืม ส่วนเนาะกับข้าวที่เหลือสองกล่องเองก็จะ ไว้กิน ช่วงตอน เที่ยงกับตอนเย็นเนาะ เพราะว่า ในแต่ละมื้อเนาะเองก็สั่งแบบนี้เนาะมากินเนาะ อันนี้ได้ดูอันนี้ก็คือซอยจุจาก Grabfood เนาะดูสดมากๆเลยเนื้อแดงจึ่งขึงเลยเนี่ย เนาะที่เองกินดิบเองก็จะถ่ายพยาธิเนาะ เดือนละครั้งเนาะ เองจะถ่ายเดือนละครั้ง อืม อร่อยเนาะอร่อย อืม อันนี้ก็ พริกแดง ฝูงบินต่ำก็เริ่มมากแล้วเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือชีวิตประจำวันในค่ายของเองเนาะเพราะว่า ตื่นเช้ามาเองก็จะทำงานตอนเช้าแล้วก็ เวลาว่างเองก็จะ หาซื้อกับข้าวซื้ออะไรมากินเนาะ สบายนาง อืม ตอนแดงๆเนาะ อืม ทุกคนเนาะสำหรับวันนี้เองก็ได้สั่งอาหารทาง Grabfood มากินเนาะ เองก็ คลิปหน้าเองก็จะ สั่งอะไร ก็ค่อยดูกันเนาะเพราะว่าคลิปนี้เองก็ ขอโทษเนาะสำหรับคนที่แบบไม่กินดิบเนาะเพราะว่า บางคนเนาะเขาก็ชอบบางคนเขาก็ไม่ชอบเนาะสำหรับ การกินดิบเนาะ เองก็ขอฝากเนาะ สำหรับคนที่ดูแล้วก็ ฝากติดตามเนาะช่องน้อยๆของเองเนาะ วันว่างๆของครอบครัวเราเนาะนี่ด้านบนนี่เนาะ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปเนาะ สำหรับวันนี้เนาะ สวัสดีครับ